แฟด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 3 2 1ชี้พูดได้นะ
ดีนะผมเป็น private
เงียบจัดเลย
โฟลครับโฟล
ไปได้ยองไปได้แล้ว มีแท็บเหรอ
มี
โอเครู้เรื่อง
ซ้ายเหมือนมีทางไป
ปล่อยท้องคนมาซ้ายหน่อยสิ
ซ้ายเยอะมาก
เจอหน้าต่างระวังหน้าต่าง
ซ้ายขวา ตี
เลื่อนไหลเลื่อนไหล
ดาว
เลื่อนไหล
ทีไฟทีไฟ
ซ้ายคุณดาวมีทางไปต่อ
ขวาสุดคอลแลบมา
กำลังไป
ประตูหน้าบ้านโหยก่อน
On you.
ประตูหน้าบ้านยังโหยอยู่ใช่ไหม
หน้าบ้านหรือเปล่า
คอลแลบมา
หน้า
ทางบ้าน
คอลแลบมาคอลแลบมาคอลแลบมา
อยู่กรีนเฮาส์หน้าบ้านข้างบ้าน
ไปครับไปทางนู้นครับ
ไม่มันน้อยไปคนเยอะแล้ว
เขาบอกให้คอลแลบไปเมื่อกี้นะ
ผมมาช่วยเติมไงแล้วเห็นคนตรงนี้มันน้อยไป
ลาดแมน
ระวังกระจกบ้านหน้าต่าง
สแต็กหน้าบ้าน C2 เดี๋ยวผมกับคุณริวดูชั้น 2 ให้ เดี๋ยวดูฝั่งขวานะ
ตัวยิง
บีดิ้งปะผมกลับไปช่วยได้โอเค กูเร็วคนละไป Officer down Officer down
On your six.
มีใครตามคุณรถกิบไปเนี่ย
ผมอยู่
มีคนเป็นตาเป็นนำมา
Element, this is TOC. Notifying medical.
Please, please, just get us out of here.
คุณเดินไปไหนนะเมื่อกี้
ตายไปแล้ว
เคลียร์หลังบ้านก็เก็บแฟนตา
มินิฮาร์
ไปเลยไปเลย
โอเค
Got a suspect down here. TOC to Element. You are clear to proceed.
Do you know if there's any more of them?
เคลียร์ละเคลียร์ละ
To get me out of here.
TOC.
On you.
TOC here. Continue with objectives.
ห้องใต้บันไดเปิดได้ไหมนะคุณ
เปิดได้เคลียร์แล้วห้องตัน
จำได้ไหม
ก็เก็บ
Proceed with your mission.
regroup เลยเดี๋ยวผมจัดการ ห้องใต้บันไดเปิดแล้วใช่ปะ
เปิดแล้วเปิดแล้วตันใต้บันไดตัน
How is this?
ผมเห็นเส้น ผมเห็นเส้น มีใครเห็นไหม หน้าประตูไอ้หน้าบันไดทางขึ้นคุณดาว
ตีนบันไดหรือกลางบันไดหรือบน
บนบันไดบนบันได
Flash and clear
แท็กกับดักกับดักกับดัก
อ๋อเห็นละ
I'm so tired.
On my way.
บนบันไดเลยเหรอ
บันได
ใช่ครับ
บนบันได
ปลายบันได
โอ้โห
ผมรับงานได้นะ
เดี๋ยวนะแฟดแล้วก็ security หน้าบันไดสองคนคนที่สามตัดแถบออก
You were here right now, Mom.
แฟดเลย
On you.
ปัดไปดิปัดเอา
โหสาม
สามคนพอนะสามคนพอสามคนพอ
Disarming.
พอตัดแถบเสร็จปุ๊บคนที่เหลือตามขึ้นไป
Jesus Christ.
On my way.
ไปไปไป
ข้ามผมไปข้ามไปผมเสร็จควาย
Unlocked.
สวยสวยสวย
I got you.
ห้องสุดขวามีเปิด
On you.
ซ้ายซ้ายสุดก่อน เคลียร์ซ้ายสุดก่อนคุณก๊อตจอยทีมนู้นเลย ไม่ต้องห่วงหลัง
3 2 1 open Clear. ห้องน้ำตัน
ห้องเล็ก
ขอโทษ
Got your back.
ผมดูขวาให้ตาดูซ้าย
เอา double audible audible ข้างใน
LSPD, don't move.
Flash and clear flash and clear
นั่ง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 
ซ้ายแคบ
เอาเข้าไปเข้าไป
ห้องแคบห้องแคบไม่ต้องเข้า
เข้าเข้าเข้า
ห้องแคบไม่ต้องออกมา
Should have listened the first time.
Is anyone even fucking
มินฮาร์ดไปต่อ
You can help us fix this. Entry team to TOC. Good to go.
3 2
Lead, this is TOC. Send them. Hands on your head. Do it
Just a bunch of fucking guns.
ไม่มีอะไรไหมในห้องนี้
ออกออก
ประตูปิด
สวยงามไป stack ขึ้นC2 ทีม2
ผมไปเอง
สองนะสองคนพอที่เหลืออยู่ข้างหลังไว้ก่อน
Unlocked.
สวย
T2 ใน3 2 1
จัดให้จัดให้ไปตอน
On your six.
ห้องเคลียร์
C2 C2
สตันมากับผม
TOC to lead. Secure it and keep going.
Fishing.
Hands up, do it now. Hands up, do it now. Get down and see those hands. Get down. I want to see hands.
Got your six.
ติดตูด
Dropping a chem light.
เคลียร์
ติดตูด
ดูแล้วดูแล้วคนมันเยอะครับคุณดาว
เฮ้ย
ทำอะไร
ทำไมมันออกมากันวะ
มันออกด้านเนี้ย
ลูกกิ้งไง
ไม่ใช่ลูกกิ้งไม่ใช่ลูกกิ้งเปิดธรรมดา
เออ
มอดไอของด่านหรือเปล่า
ใช่
วงกบมันอยู่ข้างนอก
มันเป็นด่านวงกบมันอยู่ฝั่งนี้ ห้องแคบห้องแคบเคลียร์
หลอน ตายได้นะเมื่อกี้
ปกติ เปิดได้สองด้านเนาะเกม
เราเคลียร์หมดแล้วว่ะยังไม่หมดดิหมดแล้ว
เป็นซอฟ
Entry team to TOC. Device tag is secure.
อะไรกดไว้
พี่อะไรวะ report มือถือพอดีเลย <laughs> ผม report มือถือพอดีเลย
ใครดาวบอกดิ
มีดาวด้วย
เอว่ะสุดยอดสุดยอด
Disarming.
Jesus Christ, I don't want to die.